สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์ดร.ภัทรพร เจริญบุตร คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี วันนี้จะมานำเสนอ นวัตกรรมเรียนรู้แบบบูรณาการเรื่อง แนวคิดการกินแบบโภชนสัปปายะ ในส่วนเนื้อหานี้ เป็นการต่อยอดพัฒนามาจากโครงการวิจัยในปี 2567 ทุนววน โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เรื่อง การพัฒนาแนวปฏิบัติการจัดการน้ำหนักเกิน และภาวะอ้วนลงพุงในบุคคลผู้ใหญ่ตอนต้น เนื้อหาเรียนรู้ Micro Learning เรื่องแนวคิดการกินแบบโภชนสัปปายะ ได้ถูกนำมาบูรณาการ เพื่อสร้างเสริมสมรรถนะในการสื่อสารสุขภาพและโภชนาการ ด้านการจัดการน้ำหนักเกิน และภาวะอ้วนลงพุง ภายใต้รายวิชาโภชนศาสตร์ในสถานประกอบการค่ะ คุณเคยรู้สึกไหมคะ ว่ากินเสร็จแล้วเหนื่อย อิ่มแน่น หรือรู้สึกผิด วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับโภชนสัปปายะ หรือ Mindful Nutrition หลักง่ายๆที่จะช่วยให้เรากินอย่างรู้ตัว มีความสุข และป้องกันโรคอ้วนลงพุงได้จริงค่ะ วัตถุประสงค์การเรียนรู้ ชุดการเรียนรู้ Micro Learning แนวคิดการกินแบบโภชนะสัปปายะ 1. เข้าใจความหมายของโภชนะสัปปายะ 2. สามารถอธิบายหลักโภชนะสัปปายะ 5 ข้อได้ 3. เข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างโภชนะสัปปายะกับโรคอ้วนลงพุงและโรค NCD 4. สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ โภชนะสัปปายะคืออะไร โภชนะสัปปายะ แปลตรงตัวว่า อาหารที่เหมาะสม ไม่ใช่แค่คำถามว่าเรากินอะไร แต่รวมถึงเรากินอย่างไรด้วยค่ะ การกินที่พอดี สมดุล และใส่ใจ จะช่วยให้ร่างกายและจิตใจของเราสบายขึ้น 5 หลักโภชนะสัปปายะ โภชนะสัปปายะมี 5 ข้อสำคัญที่เราสามารถเริ่มฝึกได้ในชีวิตประจำวันค่ะ 1. กินด้วยสติ รับรู้รส กลิ่น เนื้อสัมผัส และความรู้สึกขณะกิน เราควรปิดโทรศัพท์ เคี้ยวช้าๆ และหยุดเมื่อรู้สึกอิ่มประมาณ 80% การกินด้วยสติช่วยให้เราควบคุมปริมาณอาหารและน้ำหนักได้ดีขึ้น 2. กินพอดี ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป จานอาหารสุขภาพ 1 มื้อควรมี 50% เป็นพวกผักและผลไม้ 25% เป็นโปรตีนที่มีคุณภาพดี ไขมันต่ำ และ 25% เป็นคาร์โบไฮเดรต แนะนำกลุ่มข้าวไม่ขัดสีนะคะ และทั้งวันเราควรดื่มน้ำเปล่า 8-10 แก้วต่อวัน เพื่อให้พลังงานสมดุล 3. กินถูกเวลา การกินครบ 3 มื้อ เช้า กลางวัน และเย็น ควรหลีกเลี่ยงการกินดึก เพราะร่างกายเผาผลาญพลังงานให้น้อยลงตอนกลางคืน คนที่กินดึกบ่อยมีโอกาสอ้วนลงพุงสูงกว่าคนทั่วไปค่ะ 4. กินถูกสุขลักษณะ เลือกอาหารที่สดสะอาด ปรุงสุกใหม่ หลีกเลี่ยงของแปรรูปสูงและอาหารค้างคืน เพราะอาหารที่ไม่สะอาดอาจก่อให้เกิดการอักเสบในร่างกาย และเพิ่มความเสี่ยงต่อ NCD ได้ 5. กินแล้วสบายกายสบายใจ อย่าลืมว่าการกินคือความสุข ใช้หลัก 80-20 กินตามหลักโภชนาการ 80% และกินเพื่อความสุข 20% เพราะความเครียดเองก็เป็นตัวการหนึ่งของภาวะอ้วนลงพุงค่ะ เรามาฟังแนวคิดการกินแบบโภชนะสัปปายะ แนวคิดในข้อที่ 1 ว่าด้วยเรื่องกินด้วยสติ พร้อมกับเทคนิควิธีฝึกนะคะ กินด้วยสติหมายถึง รับรู้ในสิ่งที่เรากิน ตั้งแต่รสชาติ กลิ่น เนื้อสัมผัสของอาหาร เสียง และความรู้สึกขณะกินค่ะ ถ้าเรากินด้วยสติ จะทำให้เรากินพอดี ไม่มากเกินไป เราจะรับรู้สัญญาณอิ่มได้ชัดเจน ทีนี้ก็จะส่งผลช่วยลดและรักษาน้ำหนักตัวได้ เทคนิควิธีการฝึกนะคะ ลดเวลาหน้าจอค่ะ วางโทรศัพท์ ปิดทีวี ตั้งใจกิน เคี้ยวช้าๆ 20-30 ครั้งต่อคำ สังเกตรสชาติ กลิ่น เนื้อสัมผัสในปากของเรา เราควรหยุดเมื่ออิ่มประมาณ 80% ตรงนี้ต้องรับรู้ร่างกายด้วยนะคะ ถามตัวเองว่า ตอนที่จะกิน ทุกครั้งเราหิวจริงหรือเปล่า หรือแค่อยากกินเท่านั้น เมื่อเราฝึกกินอย่างสัปปายะ เราจะสามารถป้องกันภาวะอ้วนลงพุง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือ NCD ทั้งโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจและหลอดเลือด รวมถึงภาวะไขมันในเลือดสูงได้ด้วยค่ะ มาที่หลักการกินแบบโภชนะสัปปายะในข้อที่ 2 นะคะ ข้อนี้จะพูดถึงการกินพอดีค่ะ ซึ่งมีความหมายว่า กินให้ได้ครบ 5 หมู่ โดยในปริมาณไม่มากเกินไปและไม่น้อยเกินไป และไม่ใช่อดอาหารนะคะ แต่คือการกินให้ได้สัดส่วนที่พอเหมาะ สัดส่วนที่แนะนำให้เรานึกถึงจานอาหารสุขภาพดีค่ะ ในจาน 1 มื้อ ขอให้มีผักและผลไม้ 50% 25% เป็นพวกโปรตีนค่ะ พวกเนื้อสัตว์ ไข่ ถั่ว แต่อย่าลืมเรื่องไขมันด้วยนะคะ อย่าให้ติดไขมันมาก อย่าให้เป็นการทอดนะคะ 25% เป็นคาร์โบไฮเดรต เป็นกลุ่มข้าวขัดสี เช่นข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ได้นะคะ ทานนม 1 แก้ว น้ำเปล่า 8-10 แก้วต่อวันค่ะ จะทำให้เราได้พลังงานพอดี และทำให้เรารักษาน้ำหนักตัวให้อยู่ในมาตรฐานคงที่ค่ะ เรามาถึงหลักโภชนะสัปปายะในข้อที่ 3 แล้วนะคะ ข้อนี้กล่าวถึงเรื่องของการกินถูกเวลาค่ะ การกินถูกเวลาหมายถึง กินตรงเวลา กินครบ 3 มื้อ กินสม่ำเสมอแบบนี้ด้วยนะคะ ในช่วงเวลาที่เหมาะสม เน้นเรื่องความสม่ำเสมอของ 3 มื้อนะคะ ในช่วงเวลาเดิม เรากินเบรกเบาๆได้ไหม กินได้นะคะ เพราะว่าในชีวิตการทำงานหรือการเรียน เราก็อาจจะมีมื้อเบรกได้ใช่ไหมคะ ก็ใช้หลักไม่เกิน 200 กิโลแคลอรี่นะคะ ไม่กินจุกกินจิบตอนช่วงดึกนะคะ ทำไมไม่ควรกินมื้อดึกคะ เพราะว่าตอนดึกร่างกายเราเผาผลาญช้าลงนะคะ จะทำให้มีการสะสมเป็นไขมันได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะบริเวณหน้าท้อง ทำให้เกิดภาวะอ้วนลงพุงค่ะ มีงานวิจัยพบว่าคนที่กินดึกบ่อย มีโอกาสอ้วนลงพุงสูงกว่าคนที่ไม่กินมื้อดึกนะคะ แนวคิดการกินแบบโภชนะสัปปายะข้อที่ 4 กินถูกสุขลักษณะ การกินถูกสุขลักษณะหมายถึง การเลือกกินอาหารที่สดสะอาดปลอดภัย และปรุงถูกวิธีค่ะ อาหารที่เราควรหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คืออาหารที่เก็บไว้นานๆ อาหารแปรรูปสูง พวกที่มีการเติมสารกันบูด ใส่สีผสมเยอะ อาหารสำเร็จรูป อาหารแปรรูป บางทีเราไม่รู้แหล่งที่มากรรมวิธีการผลิตหรือวัตถุดิบที่เขาใช้นะคะ ก็เลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะ สำหรับอาหารที่แนะนำก็ควรจะกินอาหารธรรมชาติ อาหารสด ไม่บูด ไม่เน่าเสีย และมีการล้างให้สะอาดถูกวิธีสุขอนามัยนะคะ ควรกินปรุงสุกไม่ดิบ กินร้อนช้อนกลางนะคะ ทำไมเราจะต้องระวังพวกอาหารที่ไม่สะอาด อาหารดิบ อาหารแปรรูปสูง ก็เพราะว่าอาหารเหล่านี้นะคะ มันจะทำให้เกิดการอักเสบของร่างกาย และนำไปสู่ความเสี่ยงของโรคเรื้อรังหรือ NCD ได้ค่ะ โภชนะสัปปายะข้อสุดท้าย ข้อนี้เน้นว่ากินแล้วต้องสบายกายและสบายใจค่ะ หมายถึงการกินที่ไม่ทำให้เกิดความเครียด ไม่ฝืนใจ และรู้สึกสนุกกับการกินค่ะ เรามักจะใช้หลัก 80-20 ในการดูแลตนเอง คือกินตามหลักโภชนาการ 80% และกินเพื่อความสุข 20% ค่ะ การ balance แบบนี้จะช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ไม่รู้สึกผิดเวลาได้กินของโปรดบ้างเล็กน้อย ในทางกลับกัน ความเครียดสะสมจะทำให้ร่างกายเราหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลมากขึ้น ส่งผลให้ไขมันไปสะสมที่หน้าท้อง ทำให้เกิดภาวะอ้วนลงพุงได้ค่ะ ดังนั้นโภชนะสัปปายะข้อที่ 5 จึงเตือนเราให้กินอย่างมีความสุขและไม่กดดันตนเอง เพราะสุขภาพดีเริ่มจากใจที่สบายก่อนเสมอค่ะ โภชนะสัปปายะไม่ได้หมายถึงแค่การกินให้สุขภาพดีเท่านั้น แต่ยังเป็นแนวทางการป้องกันภาวะอ้วนลงพุง และโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือ NCD ได้อีกด้วยค่ะ ภาวะอ้วนลงพุงหมายถึง การที่รอบเอวมากกว่าครึ่งหนึ่งของส่วนสูง หรือในเกณฑ์มาตรฐานคือ ผู้ชายที่มีรอบเอวตั้งแต่ 90 เซนติเมตรขึ้นไป และผู้หญิงตั้งแต่ 80 เซนติเมตรขึ้นไป เมื่อไขมันสะสมที่หน้าท้องมากขึ้น ร่างกายจะมีภาวะดื้อต่ออินซูลิน และเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง และไขมันในเลือดสูงค่ะ ดังนั้นการฝึกกินอย่างมีสติ กินให้สบายกายและใจ จึงเป็นกลไกสำคัญในการป้องกันอ้วนลงพุง และในขณะเดียวกันก็ช่วยลดความเสี่ยงต่อ NCD ได้ในระยะยาว เพราะเมื่อเรากินอย่างเข้าใจ ก็เท่ากับเรากำลังดูแลสุขภาพใจและกายไปพร้อมกันค่ะ เมื่อเราเข้าใจหลักโภชนะสัปปายะแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดคือการนำไปใช้ในชีวิตจริงในชีวิตประจำวันเราค่ะ เริ่มจากสิ่งที่ทำได้ง่ายที่สุดก่อน คุณไม่จำเป็นต้องทำครบทุกข้อ อาจจะเริ่มจากการใช้จานเล็กแทนจานใหญ่ หรือการวางแผนอาหารล่วงหน้า หรือ Meal Prep เพื่อควบคุมปริมาณอาหารได้ดีขึ้น แล้วอย่าลืมหลัก 80-20 กินตามหลักโภชนาการ 80% และอีก 20% ให้กับสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขเมื่อได้กินได้บ้างนะคะ เพราะสุขภาพดีไม่ได้หมายถึงการห้ามทุกอย่าง แต่คือการรู้จักสมดุลระหว่างความสุขกับสุขภาพค่ะ สุดท้ายนะคะคือการบันทึก Food Diary ค่ะ เพียงแค่จดสิ่งที่กินทุกวัน 3-7 วัน เราได้ทบทวนค่ะ เราจะได้เริ่มเห็นรูปแบบการกินของตัวเอง ว่าเรากินอะไรบ่อย เรากินเมื่อไหร่ ตอนที่เรามีอารมณ์ความรู้สึกยังไง เรากินเพราะหิว หรือเราเพราะความอยากและก็อารมณ์ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เราปรับพฤติกรรมได้ตรงจุดค่ะ และพัฒนาสู่การกินที่สบายกายสบายใจอย่างแท้จริงค่ะ มาถึงช่วงท้ายแล้วนะคะ สรุปหลักโภชนสัปปายะทั้ง 5 ข้อนะคะ 1. กินด้วยสติ 2. กินพอดี 3. กินถูกเวลา 4. กินถูกสุขลักษณะ 5. กินแล้วสบายกายสบายใจค่ะ เมื่อเราฝึกกินอย่างสัปปายะ เราจะสามารถป้องกันภาวะอ้วนลงพุง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ NCD ทั้งเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจและหลอดเลือด รวมถึงไขมันในเลือดสูงได้ค่ะ ถ้าเราปฏิบัติตามแนวคิดนี้ ปฏิบัติได้อย่างสม่ำเสมอจะเป็นการจัดการน้ำหนักตัวของเรา ป้องกันภาวะอ้วนลงพุง ลด NCD ค่ะ ฝากเอาไว้ในช่วงท้ายนี้นะคะ กินดีมีสติ ชีวิตสมดุลค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาถึงในช่วงท้ายนี้แล้วนะคะ หากมีข้อคำถามหรือข้อสงสัยเพิ่มเติม เกี่ยวกับโภชนสัปปายะ และการจัดการน้ำหนักตัวเกิน และภาวะอ้วนลงพุง สามารถติดต่อดิฉันได้นะคะ ทางอีเมล patcharaporn.kru@gmail.com ค่ะ หากท่านสามารถเดินทางมาที่คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ก็พร้อมให้คำปรึกษาผ่านทางศูนย์ Wellness Center ของทางคณะ ขอบคุณค่ะ